อยู่ที่นี่กี่ปีแล้ว
นี่
พระอาจารย์อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วพระอาจารย์
มา2 ปีกว่า
เขานึ่งปูไว้ให้
2 ปี
2 ปี 6 เดือน
เมื่อก่อนพระอาจารย์อยู่ที่ไหนอะครับ
ก่อนอยู่วัดดงสะพังทอง
วัดอยู่จังหวัด
จังหวัดอุดร
อุดรเหมือนกัน
อำเภอบ้านผือ
โอ้เห็นว่าพระอาจารย์สร้างวัดมาหลายวัดแล้ว
มา9 วัดครับ
9 วัดแล้ว
แต่ มีวัดที่10
โอ้ วัดที่10เอาแล้วทำไมสร้างแล้วพระอาจารย์ไม่ได้อยู่อะฮะ
มันเกิดนิมิตอะนิมิตแล้วก็แรงอธิษฐาน
อ๋อ อ๋อ นะด้วย แรงอธิษฐานนะพระอาจารย์นะ
ใช่ แรงอธิษฐานที่หลวงปู่ฤาษีวัดป่าภูน้อยอ่ะ
อ่าฮะ
นากลางครับ
ฮะ
อำเภอนากลางท่านบอกว่าในอดีตนี้เคยอธิษฐานไว้
ครับ
แล้วต้องมาสานต่อแต่ว่าตรงที่วัดที่ทำ มันจะเป็นวัดเก่าวัดร้างอยู่
ครับ
มีเจดีย์โบราณอย่างนี้
อ๋อฮะ
แต่ว่าตัวนี้มันไม่มีเจดีย์โบราณแต่ว่ามันเป็นคล้ายกับว่าที่ตั้งพระในสวนเก่า
ตรงนี้เหรอฮะ
ใช่
อ๋อแล้วพระอาจารย์มาเจอได้ไงตรงเนี้ย
ไอ้ มากิจนิมนต์อยู่บ้านหนองต้อง
ครับ
มากิจนิมนต์อยู่บ้านหนองต้องแล้วก็ไอ้ กลับไปสำนักสงฆ์ผาจันได
ครับ
กลับไปสำนักสงฆ์ผาจันไดแล้วเกิดนิมิต
ครับ
บอกว่า มีปู่ผ้าขาวอ่ะ
ครับ
หลวงตาผ้าขาวนิมนต์ให้มาอยู่
อ๋อ
นิมนต์ให้มาอยู่ก็เลยตื่นเช้ามาแล้วก็ฉันข้าวเสร็จก็มาเลย
อ๋อ
มาดูก็มีถ้ำจริง
ครับ
แต่ว่าเราต้องได้เจาะเข้า
อ๋อ ตอนมาแรกๆเนี่ยชาวบ้านเขา ว่ายังไงอะฮะพระอาจารย์
ชาวบ้านเขาก็ เห็นดีเพราะ
อ๋อ
เขาอยากให้มาอยู่อยู่แล้วเพราะอาตมาเขาเคยไปมนนะ ชาวบ้านนะ
อ๋อ
เวลาเขา มันเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าเขาเป็น อะไรต่างๆนะสิ่งที่มันไม่เห็นตัวเขาก็ไปหาอาตมาอย่างนี้
ครับ อ๋อ
เขาอยากให้มาอยู่ แต่ก่อนมันไม่ค่อยสะดวก
ฮะ ครับ
ได้อาตมามาอยู่แล้วก็ ไอ้พวกลูกหลานเขาจะขึ้นอย่างนี้
อึดดี
เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะพระอาจารย์นะ
โอ้
<laughs> นี่ขนาดไม่
เนี่ยตอนนี้มันไอเป็น ชั้นที่สอง
ชั้นที่สอง
อันที่เราเขาขึ้นมาชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสาม
โอ้
ขึ้นไป
นี่เราขึ้นไปอีกเหรอฮะ
ไม่เนี่ย
โอ้แต่ด้านบนมี
มันก็มีอีก
แล้วมีมืด
เดี๋ยว เจาะเข้ามาตรงนี้ตรงขาขึ้น
ให้เสียง
อย่าหายใจแรงสิ
หมาไม่เสียงอะไร
มันเป็นที่ปฏิบัติธรรมกรรมฐานอาตมา
โอ้
ทุก3 เดือนอาตมาจะเข้ามานี่แหละอัน 3 เดือนต้องเข้าพรรษาฉันถั่ว
โอ้ เข้ามานี่ทุกวันใช่ไหมฮะหรือว่าอยู่เลย
อยู่เลย3 เดือน
อยู่เลย3 เดือน
มีปีนี่แหละที่ไม่อยู่เพราะ ติดงานของทุกคนเลย
ตรงนี้เขาเรียกถ้ำอะไรอาจารย์
นี่เลย นี่เขาเรียกกัน ทำส่องทำทะลุ
สร้างถ้ำทะลุ
ใช่มันจะทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งจะเอามาไปปิดไว้
โอ้
เอาไอ้ปูนเนี่ยปิดไว้ตัวเขา มาเอาพวกพระเครื่องมาอะไรนะ
โอ
มันเป็น้ของโบราณเลยอาตมาก็เลยปิดล็อกไว้อยู่
อืม ก็ ตอนที่มาใหม่ๆเนี่ย เขาคิดว่าเป็นถ้ำที่ มีของมีค่าไหม
เขาว่าเขาลือกันนะมันเป็นถ้ำเหล็กไหลทั้งเขาว่า
โอ้ถ้ำเหล็กไหล
แต่อาตมาไม่เคยเห็นหรอก
อ๋อ
แต่ว่าเขา
เขาลือกัน
ลือกัน พอมีหมอธรรมอย่างเงี้ยหมอธรรมหรือครูบาอาจารย์ท่านเคยมานั่งเอาอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แต่ได้ไม่ได้อาตมาไม่รู้นะ
แต่ในนี้โอ้มีไฟอ่ะโอ้ฮะ
พระอาจารย์ท่านเอาวันพวกกระดูกพวกอะไรมาปลุกเสก
โอ้ปลุกเสก ตรงนี้พระอาจารย์ก็อยู่ที่นี่เลย
ใช่ใช่อยู่นี่
โอ้ถ้า เข้าพรรษาก็อยู่ในนี้เลย
ใช่ใช่ใช่
โอ้ตรงนี้เขาเรียกถ้ำหินปูนเหรอฮะ
มันเป็นถ้ำหินปูนใช่ใช่
ถ้ำหินปูนนะ
หินปูน
อุ้ย
ก็มี
อุ้ยขอโทษบก
ครับ
ขอโทษค่ะหนูไม่
โอ้ โอ้ขอโทษ
อันนี้ห้ามเหยียบ
โอ้
เดินยากเพราะมันเป็นที่ไอ้ได้จุกลมมันกลมแล้วเรา
อ๋อ
โอ้
นั่งกับ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษครับขอโทษฮะ
เนี่ยตรงนี้มันเป็นถ้ำลับแลตัวนี้
ครับ
เนี่ยมันเป็นหินก้อนเนี่ย ก้อนใหญ่
น้ำ เรา ต้องลงน้ำ
แต่ก่อนมันอยู่นี่หินนะ
ครับ
หินนี่อยู่ช่วงนี้แหละช่วงนี้มันก็ นานเข้ามันก็ร่วงลงมา
ครับ
ร่วงลงมาแล้วก็ไปปิดตัวนั้นแหละ
ฮะ
ปิดตัวนั้นแล้วอาตมาก็เลยขุดหลุมขุดบ่อทำเป็นบ่อทำเป็นบ่อปุ๊บแล้วก็ เอางัดอันนี้ขึ้นไปทีละน้อย
ฮะ
ทีแรกพวกครูบามาพวกอาจารย์มันเอาออกไม่ได้หรอก
อืม
ก็ตื่นเช้าขึ้นมาอาตมานอนอยู่ในแล้วก็ ค่อยๆขุดแล้วก็งัดลงไปก็ปิดเนี่ย รูทำ
โอ้อันนี้มีถ้ำอีก
ใช่ใช่
ต่อไปอีกแต่พระอาจารย์ปิดแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่แล้วรูนี้ยังไปได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ยัง มันไปไม่ได้
ไปไม่ได้ฮะ
ใช่ใช่มันยังมีแค่นี้
มันตัน
ใช่ใช่แต่ว่าไอ้ทำแท้ๆมันจะออกไปด้านข้างอย่างเงี้ย
โอ้แต่พระอาจารย์ปิดไปแล้ว
ใช่ใช่ปิดไปแล้ว
โอ
มันมีพระเครื่อง
้
ไอ้เป็นหน้าตัก3 นิ้ว 5 นิ้ว
อ๋อ อ๋อมีพระเครื่องอยู่ด้านใน
ใช่ใช่
พระอาจารย์ก็เลยปิดเลย
ใช่ใช่ยัง
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหาย
ใช่ใช่กลัวคนนั่นนะกลัวคนโลภเกิดความโลภความอะไร
โอ้ โอ้เกิดความโลภ
มันจะมีอันตราย
เออฮะ แล้วอากาศด้านในเป็นยังไงฮะพระอาจารย์
ก็ดีมันเป็นลม
ร้อน ไหมหรือเย็น
หมุนมันอย่างกับห้องแอร์อย่างกับห้องติดแอร์เลย
โอ้ เหมือนห้องแอร์เนาะ
ใช่ใช่มันลมมันจะหมุนอย่างเงี้ยหมุนเข้ามาแล้วก็จะเวียนไปอย่างเงี้ย
โอ้ มีอันตรายไหมพระอาจารย์
ไม่มีแต่ว่านั่งภาวนาดี
นั่ง
นั่งภาวนาประมาณ30-40 นาทีก็ลงแล้วอย่างเงี้ย
โอ้
แต่ส่วนมากตอน ดึกๆถ้านั่งภาวนาเนี่ยมันจะได้ยินเสียงอันนี้ เป็นสวดพวก บาลีพวกตัวของตัวธรรมอย่างเงี้ย
โอ้
เสียงดังก้องเลยบางวันก็เป็นธรรมจักรส่วนมากจะเป็นธรรมจักร
โอ้
สวดธรรมจักรก้องเลย
เขาบอกว่าในถ้ำแบบเนี้ย จะมีพวกจิตวิญญาณมีพวก สิ่งที่เขาเรียกว่าตายซับตายซ้อนเนี่ยพระอาจารย์เชื่อเรื่องแบบนี้หรือกลัวเรื่องแบบนี้ไหม
ไม่เคยกลัวนะ
โอ้
แต่อาตมาก็ไม่เคยเห็นทักทีแต่ว่ามันมีเขาลือมานะ
โอ้ ฮะ
ชาวบ้านเขาขึ้นมาว่าจะมาเอาของหรือจะมาเอาเกียร์มาเอาอะไรเหมือนกันไม่รู้อาตมาไม่รู้ว่าเขาว่าเขาขึ้นเดินขึ้นมาเนี่ยตรงหน้าเนี่ยเขาว่ามีคนรูปร่างตัวใหญ่ ตาแดงเขาคำปั้นเนี่ย
อืม
ล้มลุกคลุกคลานบางคนน่ะ
อืม
บางคนก็ เหลือไหลเป็นผ้าไปเลย
โอ้ในนี้แสดงว่ามีคนเคยมาหาพวกเหล็กไหล
ใช่ใช่ใช่
มัน
เนี่ย
อยู่ยังไงอะฮะ
ดูเนี่ยเป็นเขาว่านะ
อ่าฮะ
แต่อาตมาไม่เคยเจอหรอกคือว่าอย่างที่อาตมาว่าให้ฟังแหละแต่ว่าไม่เคยเจอ
อ่าฮะ ครับ และอันนี้เป็นรูปอะไรฮะพระอาจารย์
ลูกช้าง
อันนี้
ใช่ใช่ช้าง
เป็นช้างนะ
ใช่ใช่เป็นช้าง
โอ้โหเออนะออกเป็นช้างเหมือนกันนะ
มีงวง
มีงวง
งวง
เป็นหน้าช้าง
เหมือนกับฤาษีบ่
ช้าง
โอ้อันนี้โอ้เป็นตัวช้างเลยนะพระอาจารย์นะ
ใช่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 
นี่เป็นตัวช้างเลยนะ
ตัวช้าง
ถ้าดูดีๆตรงนี้เป็นหัวช้างนะแล้วก็เป็นนี่
ใช่
งวง นะตรงนี้เป็นตัวช้างนะนี่เป็นช้างเลยจริงๆฮะ
เนี่ย ข้างในเนี่ยตัว ข้างในพวกข้างในสุดมันจะเป็นแร่ไอ้เนี่ยมันเป็นคล้ายกับพลอยเหลืองหรืออะไรสักอย่างมาไม่รู้
โอ้นี่ฮะ ถ้านี่โอ้คล้ายพลอยเหลือง
แต่ข้างในมันชัดนะข้างในอ่ะทำหัวแหวนเลย
โอ้นี่ฮะ
เคยมีโยมมาขออยู่
ทำหัวแหวนได้เลย
หัวแหวนหัว
เหมือนแก้วหนุมาน
แก้วหนุมานใช่
เขี้ยวหนุมาน
แก้วหนุมานนะฮะ แก้วหนุมาน
คล้ายกับหัวช้าง
โอ้แต่เหมือนช้างจริงๆเนี่ย
ตัวเย็น
นะอีกหน่อยเขาจะเรียกว่าถ้ำช้างไหมหรือเป็นชื่อ
น่าจะเป็นถ้ำผาโค้งวงพระจันทร์นะ
ผาโค้งวงพระจันทร์
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ ครับ
เอาเป็นลูกเอา
โอ้ อ๋อ นะถ้ำผาโค้งวงพระจันทร์
สะท้อน
นะฮะนี่ ตรงนี้เรามองเป็นอะไรฮะพระอาจารย์
ตรงนี้แหละ
ฮะ
ถ้าเป็นอาตมามองเนี่ยมันน่าจะเป็นเจดีย์โบราณ
เจดีย์โบราณเนาะ
ใช่ใช่แต่
อ๋อ
มันทรุดโทรมลงไปอย่างเงี้ย
อ๋อ ตรงนี้
แต่เป็นน้ำ ย้อยน่ะนะมันเกิดจากหินปูนนะ แต่ว่ารูปทรงรูปลักษณ์มันเหมือน
อ๋อ แล้วหน้าฝนเนี่ยยังรั่วอยู่ไหมมีลงมาไหม
ก็มี
มี
ก็ใช่ใช่แต่ว่าส่วนที่ไม่มีเนี่ยส่วนที่เดินจงกรมแล้วก็ส่วนที่มันมีอาตมาทำหลังคาไว้
โอ้ อืม
หลังคาตรงนั้น
อืม
ตรงที่อาตมาพักปฏิบัติกรรมฐาน
เป็นที่นั่งสมาธิ
มัน